ความรักและครอบครัวครับของชาวราศีกุมภ์ครับในปี 2565 นี้นะครับจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับทั้งคนโสดคนที่มีคู่แล้วหรือว่าคนที่กำลังคบหาหรือว่าคนที่อยู่กินด้วยกันแล้วแต่ว่ายังไม่แต่งงานและคนที่แต่งงานแล้วรวมถึงคนในครอบครัวของเราหรือว่าลูกหลานของเรานะครับเอาให้ละเอียดยิบย่อยเลยนะครับมาเริ่มที่คนที่โสดนะฮะในขวบปีนี้นะครับต้องบอกว่าช่วงนี้ฮอตมากนะครับเพราะว่าเป็นปีที่ดาวพฤหัสนะครับโคจรทับจุดเกิดแล้วก็เดี๋ยวพอช่วงเดือนเมษาครับจะโคจรไปอยู่นำหน้าลัคนานะครับมันหมายถึงเรื่องของหนึ่งนะครับโดยทั่วไปเนาะเรื่องของความรักนะครับมันจะมีคนเข้ามาชอบหรือว่าไปชอบใครเขาหรือว่ามีโอกาสที่จะจีบติดนะครับในขวบปีนี้คนโสดนะครับเป็นช่วงคือปีนี้ฮะมีโอกาสที่จะมีคู่นะครับหรือมีแฟนนะครับมีคนที่เรารักแล้วก็ถูกใจนะแล้วก็มันเป็นขวบปีที่มี เขาเรียกฮอตหรือป๊อปมากกว่าเป็นพิเศษนะฮะ มีคนชอบมากกว่า1คนอย่างนี้ดีกว่านะเพราะฉะนั้นคนที่โสดก็ลองพิจารณาดีๆนะผมไม่กลัวว่าไม่มีคู่ผมกลัวว่าคุณจะเลือกใครนี่แหละนะเนี่ยที่จำเป็นแล้วก็สำคัญมากกว่าเพราะว่าแต่ละคนที่เข้ามานะครับมีทั้งอายุคนอายุมากกว่านะครับคนอายุน้อยกว่าบางคนก็ไม่ค่อยชอบนะครับอายุน้อยกว่าแต่ว่านะครับเหมือนก็จะมีคนที่เกี่ยวข้องกับการทำงานหรือว่าคุณไปดีลงานหรือว่าทำงานร่วมกับใครนะครับก็จะมีคนชอบหรือแอบชอบหรือด้วยนะก็ต้องสังเกตดีๆแล้วกันนะครับรวมไปถึงนะครับยังมีเรียกว่าคนเก่าๆจะกลับมาด้วยนะครับคนเก่าๆที่นี้อาจจะเป็นคนที่เคยจีบเรานะครับหรือว่าบางทีเราอาจจะกลับไปจีบใครนะครับเหมือนเดิมสักคนหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับเรียกว่าคนโสดมีช้อยให้เลือกคนโสดมีโอกาสที่จะมีคู่ คนโสดมีโอกาสที่จะเจอคนที่ถูกใจแต่ว่าต้องเลือกพอสมควรเพราะว่าแต่ละคนที่เข้ามามันมีแบบดีไม่ดีสลับกันไปด้วยนะครับอย่างที่บอกครับว่ามีหลากหลายแบบมากเลยนะครับเผลอๆนะบางคนอาจจะมีชาวต่างชาติมาจีบด้วยนะครับเพราะว่าคนราศีกุมภ์จริงๆดวงมันสัมพันธ์กับชาวต่างชาติเนาะเพราะฉะนั้นคำว่าชาวต่างชาติบางคนแบบไม่ชอบก็มีนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วผมก็บอกว่ามีความสัมพันธ์เกี่ยวกับได้คู่เป็นชาวต่างชาติแล้วก็เกี่ยวข้องกับคนราศีกุมภ์ด้วยนะครับก็เป็นปีที่ความรักค่อนข้างจะฮอตเลยนะเลือกดีๆแล้วกันนะครับแล้วก็แต่พยายามนะครับถ้าจะแนะนำในการเลือกนะครับผมมองว่าคนราศีกุมภ์นะครับชอบคนที่แฟร์คนที่คุยง่ายๆนะครับอย่าเรื่องเยอะนะไม่ใช่ว่าทุกคนก็ต้องแบบนี้นะบางคนชอบคนที่แบบเรื่องเยอะๆก็มีนะไม่ใช่ไม่มีนะครับคือชอบคนละเอียดนะฮะแล้วก็ประการต่อมาครับในช่วงนี้พยายามนะเราจะสังเกตได้คนอย่างนึงครับคนราศีกุมภ์นะคุยกับใครอยู่แล้วช่วงนั้นเนี่ยหน้าที่การงานมันดีจังเลยนะมันเรียกว่าได้ดวงคนที่เสริมดวงเรานะครับช่วงนั้นดวงมันดีจังฮะคุยกับใครรู้คบกับใครสักคนหนึ่ง งานมันเด่นขึ้นค้าขายดีขึ้นแฮะเนี่ยคือเรื่องดวงเสริมเรานะครับกับอีกอย่างนะครับสมมติว่าคบกับใครหรือคุยกับใครอยู่นะครับโอ้งานก็แย่ลงเงินก็หายกำไรก็หด ไอเนี่ยไม่ใช่ดวงเสริมเรานะครับเพราะฉะนั้นคนคนนี้ก็อาจจะเอาไว้ก่อนนะดวงอาจจะไม่สมพงษ์กันนะคุณก็เชิญไปอยู่ตรงอื่นก่อนนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็นี่คือสิ่งที่แนะนำเนาะเพราะว่าคนที่เข้ามาในช่วงหัวปีนี้คือคนที่ดวงเสริมเราและทำให้ สิ่งรอบตัวเราเด่นชัดขึ้นคือหน้าที่การงานการเงินหรือว่าเรื่องของความรู้สึกส่วนตัวมันนะครับแล้วก็ต่อมาคนที่เรียกว่าเป็น มีคนรู้จักหรือมีคนคุยด้วยแล้วนะครับก็มีโอกาสพัฒนานะครับกลายเป็นแฟนเราเลยก็มีนะครับขวบปีนี้นะคนที่คุณคุยด้วยนะจะสนิทขึ้นแหละนะฮะสนิทกันมากกว่าเดิมไปไหนมาไหนบ่อยขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็มีคนเข้ามาจีบเรามากขึ้นกว่าเดิมด้วยแปลว่าไม่ใช่ว่าเรามีคนคุยอยู่ด้วยแล้วก็ปิดจ็อบเลยไม่ครับมันก็ยังจะมีคนเข้ามาให้เลือกนะครับคุณก็เลือกดีๆแล้วกันเนาะก็อย่างที่บอกครับคนไหนที่คุยแล้วหรือคบหาหรือว่าช่วงนั้นคุยกับใครอยู่และชีวิตเราหลายๆอย่างมันดีขึ้นนี่คือเรียกว่าดวงเสริมเรานะฮะแล้วก็ต่อมาคนที่มีแฟนแล้วนะครับในช่วงขวบปีนี้ต้องระมัดระวังดีๆนะมันมีดวงขัดแย้งกันบ่อยขึ้นหรือว่าเข้าใจผิดกันได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ข้อดีข้อหนึ่งนะครับถ้ามีปัญหาอะไรต่อกันจะมีคนเข้ามาช่วยนะอาจจะเป็นผู้ใหญ่อาจจะเป็นเพื่อนฝูงนะครับหรือจะมีเหตุให้ เรียกหักมุมนะครับแทนที่โอกำลังจะย่ำแย่เจอถึงจุดวิกฤตแล้วนะครับกำลังจะเลิกแล้วอารมณ์แบบนี้นะถ้าใครที่แบบทะเลาะกันอยู่แล้วกำลังจะ เลิกกันนะครับเดี๋ยวจะมีเหตุปัจจัยให้ไม่เลิกนะอาจจะเป็นอยู่ดีเข้าใจ กันเองเฉยเลยนะครับหรืออยู่ดีเสียดายกันเองเฉยเลยประมาณนี้ครับมันก็จะมีเหตุปัจจัยต่างๆนานาเหล่านี้นะครับที่จะเกิดขึ้นนะแล้วประการต่อมานะครับในเรื่องของสิ่งต่างๆนะครับในระยะนี้นะสิ่งที่ตั้งใจนะครับที่เราอยากจะ คบหาใครนะครับจะสำเร็จนะครับมีดวงสำเร็จนะในการที่จะคบหาพบเจอนะครับก็โอเคนะเป็นช่วงที่เด่นในเรื่องของการมีคู่ใครที่มีคู่จะมีคู่ใครที่มีคู่อยู่แล้วจะพัฒนาการนะครับกลายเป็นแต่งงานก็ได้นะครับส่วนคนที่แต่งงานแล้วมีโอกาสที่พัฒนาการจะกลายเป็นมีบุตรมีลูกหรือว่ามีทรัพย์สินเงินทองร่วมกันนะครับคุณอาจจะ ซื้อบ้านนะครับซื้อรถหรือว่าเช่าบ้านเช่ารถหรือคืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองมันจะมีพัฒนาการเพิ่มเข้ามานะครับ1 step เลยแปลว่าคนราศีกุมนะครับโอกาสที่จะเจริญรุ่งเรืองเกี่ยวกับเรื่องความรักมันฟื้นตัวแล้วก็ดีขึ้นส่วนใครที่ทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่นะฮะแล้วก็ อย่างที่บอกครับว่ากลัวจะเลิกนะครับไม่เลิกครับยังไม่เลิกนะฮะและประการต่อมานะครับมุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์สินเงินทองขวบปีนี้นะครับจะสะสมนะพอกพูนพร้อมกันนะครับเรียกว่า แฟนเราเขาอาจจะหาเงินได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเราก็อาจจะหาเงินได้คล่องตัวกว่าเดิมเพราะฉะนั้นใครที่มีครอบครัวแล้วก็อยู่เป็นเคหสถานครอบครัวเนี่ยมันก็จะมีข่าวดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับสามารถที่จะผ่อนบ้านหรือผ่อนรถนะครับหรือว่าขายรถคันเก่าแล้วไปซื้อออกคันใหม่นะครับจะมือหนึ่งมือสองก็แล้วแต่กำลังของเรานะครับก็เรียกว่าพัฒนาการเรื่องของทรัพย์สินเงินทองสูงขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับและปัญหานะครับไม่ใช่ว่ามีปัญหาปัญหามีปัญหาขวบปีนี้นะครับ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับคือนี่ครับ ระวังบุคคลที่3หรือมือที่3ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะต้องมีกันทุกคนนะครับเพียงแต่ว่าเขาอาจจะ ไม่เรากับแฟนเรานะครับก็เป็นช่วงที่มีความฮอตขึ้นหรือป๊อปขึ้นนะครับก็เลยกลายเป็นมีคนเข้ามาชอบนะครับไม่เราก็แฟนเรานะครับเพิ่มมากขึ้นนะเราก็ต้องวางตัวดีๆด้วยกันนะฮะถ้าใครที่แบบ คุยกับใครอยู่ครับหรือว่ามีแฟนอยู่แล้วนะครับแล้วมีคนเข้ามานี่มีแน่นอนนะครับเราก็วางตัวดีๆแล้วกันนะไม่งั้นแล้วมันจะเป็นเรื่องได้นะครับให้รู้ไว้ว่าสมมติว่าคุณมีแฟนอยู่แล้วนะฮะแล้วมีใครเข้ามาในชีวิตช่วงนี้นะครับแล้วเรากะคุยเล่นๆนะฮะเดี๋ยวมันจะสนิทกันมากกว่าเดิมนะครับแล้วมันจะเข้ามายุ่มย่ามนะครับเรื่องราวเหล่านี้นะครับมันจะวุ่นวายในชีวิตนะครับชีวิตคู่ของเรามากขึ้นและระวังความแตกด้วยนะครับฉะนั้นคนราศีกุมภ์ใครที่มีอะไรซุกซ่อนอยู่นะคุณก็ไปจัดสรรหาวิธีเอานะฮะเพราะว่ามุมดาวมีโอกาสที่แฟนร่วงรู้นะครับหรือว่าแฟนได้กลิ่นไม่ดีนะครับแฟนจริงๆแฟนมีเซนส์นะแฟนของคนราศีกุมภ์นะครับเขาจะ รู้สึกได้นะครับดังนั้นต้องระมัดระวังนิดหนึ่งแล้วกันเนาะโอเคแล้วก็คนราศีกุมภ์ครับเรื่องความรักนะครับก็ต้องบอกว่า ถ้าผมมองนะครับโฟกัสเรื่องของงานกับเรื่องของเงินนะครับแฟนเราช่วยเสริมส่งให้ดีเป็นพิเศษนะครับดังนั้นช่วงนี้ก็เรียกว่าโอเคแหละนะแล้วก็ช่วงนี้เอาจริงๆนะมันมีอีกอย่างคือเราจะรู้สึกดีกับใครสักคนหนึ่งเพิ่มเติมนะครับไม่ใช่ว่าต้องเป็นแบบนี้ทุกคนนะแต่ก็ เขาเรียกว่าเป็นกัลยาณมิตรกันได้นะครับเพราะนั้นก็เรียกว่าวางนะครับวางช่องว่างดีๆแล้วกันแล้วก็วางระยะห่างดีๆแล้วกันนะครับเรียกว่ามันจะมีคนที่เข้ามานะครับแต่เข้ามาในมุมของเชิงชู้สาวก็ตัดทิ้งไปถ้าเข้ามาในมุมของการช่วยเหลือเกื้อกูลในหน้าที่การงานบางทีอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานอะไรก็ได้นะครับโอเคอันนี้ก็ดีนะครับแต่ก็ต้องวางตัวให้ถูกด้วยเพราะว่าจากเพื่อนเลื่อนเป็นผูกพันบางทีเขาอาจจะคิดแบบนั้นก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะฮะแล้วก็ในช่วงนี้นะครับใครที่อยากมีบุตรนะครับและพร้อมในระดับหนึ่งแล้วโอเคครับน้องก็จะมาเบบีก็จะมาด้วยนะครับมันจะมีสมาชิกเพิ่มในครอบครัวเรา1หน่วยเป็นอย่างต่ำนะฮะคำว่าสมาชิกเพิ่มบางคนอาจจะเลยวัยจะมีบุตรแล้วคุณอาจจะมีสัตว์เลี้ยงเพิ่มเข้ามาด้วยนะฮะในครอบครัวเรานะฉะนั้นใครที่เรียกว่า รอคอยนะครับบางทีแฟนไม่อนุมัติในการที่จะมีสัตว์เลี้ยงอะไรประมาณนี้ก็จะมีเข้ามานะครับคือมันจะมีเหตุอาจจะมี สุนัขหลงมาหรือแมวหลงมาหรือมีเหตุให้ได้มีนะครับ หรือจะไปซื้อมาอะไรก็ได้นะครับคือมันจะมีสัตว์เลี้ยงเข้ามานะครับได้เลี้ยงนะครับเลี้ยงสัตว์ด้วยแล้วก็ประการต่อมาเนาะท่านที่เรียกว่ามีครอบครัวใหญ่นะครับจะเป็นมีน้องนะครับหรือว่ามีใครก็ตามนะครับในสมาชิกในบ้านเราเขาจะมีบุตรนะเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นหนึ่งในสมาชิกเพิ่มเข้ามาในบ้านเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับสมมติว่าเรามีน้องแล้วน้อง ยังไม่แต่งงานอยู่ดีแต่งงานปุ๊บมีลูกเลยนะขวบปีนี้เพราะฉะนั้นก็จะมีเรื่องราวเหล่านี้นะครับเข้ามาด้วยครับบทสรุปครับช่วงขวบปีนี้ความรักนะครับก็ดีขึ้นเกื้อกูลกันมากขึ้นนะครับแล้วก็ ถ้าทะเลาะกันก็มีทะเลาะกันด้วยเรื่องประปรายจุกจิกครับ แล้วก็ต้องระมัดระวังสิ่งที่ต้องดูแลพิเศษคือเรื่องของบุคคลที่3เข้ามาอันนี้คือต้องรัดกุมเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ในช่วงนี้ใครที่โสดก็จะมีดวงที่จะมีคู่ส่วนคนที่อยากแต่งงานปีนี้มีโอกาสได้แต่งงานและใครที่อยากมีเรียกว่าสมาชิกเพิ่มเติมเข้ามาก็มีโอกาสที่จะมีด้วยนะครับเรียกว่าปีนี้ความรักค่อนข้างดีทะเลาะกันเรื่องเดิมๆนะครับเรื่องจุกจิกแล้วก็มีปัญหาอย่างหนึ่งระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนิดนะฮะค่าใช้จ่ายในช่วงขวบปีนี้ค่อนข้างเยอะนะครับข่าวเพราะนั้นเป็นช่วงปีที่ดีเรื่องความรักแล้วกันเนาะแล้วใครที่แบบทะเลาะกันอยู่นะครับแล้วกลัวเลิกไม่เลิกครับแต่สุดท้ายครับข้อหนึ่งนะใครที่อยากเลิกนะครับตอนนี้ดาวราหูอยู่ในเรือนของภพสหชาขวบปีนี้แล้วก็ดาวมฤตยูจะย้ายมาอยู่ในราศีเขาเรียกภพพันธุนะครับใครที่อยากเลิกจะเลิกกันได้นะครับต้องบอกอย่างนี้นะแต่ใครที่ไม่อยากเลิกยังไงนะครับมันจะมีเหตุปัจจัยวิกฤตเลวร้ายแค่ไหนยังไงก็ไม่เลิกแต่ถ้าใครที่อยากเลิกแล้วปีที่ผ่านมาหรือว่าในช่วงที่ผ่านมามันไม่มีโอกาสเลิกสักทีนะครับขวบปีนี้จะเลิกแล้วก็แยกทางกันได้ครับโอเควันนี้ขอให้โชคดีมีความสุขเรื่องความรักในปีนี้นะครับแล้วก็ขอให้คิดสิ่งใดแล้วก็หวังสิ่งใดนะครับในทรัพย์สินเงินทองในปีนี้ขอให้เจริญรุ่งเรืองครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ